หากท่านผู้ชมสนใจลงโฆษณาหรือติดต่อเป็นสปอนเซอร์ สามารถทำได้ผ่านทางช่องทางเพจ Facebook History World โลกประวัติศาสตร์ หรือช่องทางติดต่ออื่นๆ ด้านล่างในช่อง description ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์กับผมเจษกันอีกแล้วนะครับในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับรถถังรุ่นหนึ่งนะครับผมที่เป็นหนึ่งในรถถังแห่งอนาคตที่กำลังถูกพัฒนาออกมานะครับผมใกล้จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เป็นรถถังสัญชาติเยอรมัน จากบริษัท Rheinmetall บริษัทผลิตอาวุธชื่อดังจากทางยุโรป ซึ่งรถถังคันนั้นเนี่ยนะครับผมจะเป็นรุ่นอื่นไปไม่ได้เลย นอกจากรถถังแพนเตอร์นั่นเองนะครับ หลายคนฟังแล้วอาจจะตกใจรถถังแพนเทอร์ของกองทัพเยอรมันในยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 อย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่แพนเทอร์คันนั้นนะครับผมแพนเทอร์ที่เราจะพูดถึงคันนี้เนี่ยเป็นแพนเทอร์ใหม่นะครับผมหรือ KF-51 เดี๋ยวถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยนะครับผมเรามารับชมรับฟังกันเลยดีกว่าว่า เรื่องราวของเจ้าแพนเตอร์คันนี้เนี่ยนะครับผมจะเป็นยังไงและทำไมนะครับผมมันถึงเป็นรถถังที่ปฏิวัติวงการ และจะกลายมาเป็นรากฐานนะครับผมของมาตรฐานการผลิตรถถังเจเนอเรชันใหม่ ในปี 2022 ที่ผ่านมานี้เนี่ยนะครับผมในงาน Eurosatory ซึ่งเป็นมหกรรมนะครับผมโชว์อาวุธยักษ์ใหญ่ที่จัดในยุโรป รถถัง Panther KF-51 เนี่ยได้ถูกนำมาเปิดตัวครั้งแรกในงานนี้นะครับผมและก็สร้างเสียงฮือฮาให้กับนะครับผมบรรดาผู้ที่เข้าร่วมงานนี้จากฟีเจอร์นะครับผมสุดแปลกใหม่ของมัน หลายอย่างที่ไม่สามารถพบเห็นได้ในรถถังยุคปัจจุบันนะครับซึ่งก่อนอื่นเนี่ยเราต้องบอกกันไว้เลยว่าในตอนนี้เนี่ยนะครับผมเรายังไม่ได้มีข้อมูลเบื้องลึกของเจ้ารถถังคันนี้เพราะมันเนี่ยนะครับผมเป็นรถถังที่อยู่ในช่วงออกแบบนะครับผมและวิจัย ซึ่งก็ได้ถูกเริ่มมานะครับผมตั้งแต่ปี 2016 ปัจจุบันเนี่ยก็น่าจะนะครับผมเกินครึ่งทางแล้วแหละ แต่ฟีเจอร์นะครับผมที่ทางบริษัท Rheinmetall มาขายไว้เนี่ยนะครับผมก็น่าสนใจมากๆ ซึ่งก็เชื่อกันว่าฟีเจอร์หลักๆ หลายอย่างเนี่ยก็ถูกพัฒนาออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ก่อนที่เราจะพูดกันถึงสเปคหรือฟีเจอร์พวกนั้นเนี่ยเรามาพูดกันถึงนะครับผมที่มาหรือ background นะครับผมประวัติในการพัฒนาเจ้ารถถัง KF-51 คันนี้ออกมากันก่อนดีกว่า เป็นที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าเจ้า KF-51 คันนี้เนี่ยเป็นโปรเจกต์นะครับผมที่ทางบริษัท Rheinmetall เนี่ยนะครับผมได้สร้างออกมาเองโดยไม่ได้มีการสั่งนะครับผมหรือไม่ได้มีการออเดอร์ไม่ได้มีการซื้อนะครับผมหรือสั่งซื้อด้วยซ้ำเนี่ยจากทางรัฐบาลหรือกองทัพเยอรมนี ซึ่งสมควรที่จะเป็นลูกค้าหลักถูกไหม แต่ไม่ใช่นะครับผม Rheinmetall เนี่ยผู้สร้างเจ้า KF-51 เนี่ยนะครับผมเริ่มโปรเจกต์นี้ด้วยตัวเอง เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยนะครับผมทางเยอรมนีเนี่ยและรวมไปถึงฝรั่งเศสเนี่ยนะครับผมได้มีโปรเจกต์หนึ่งที่ทำร่วมกันอยู่นั่นก็คือ MGCS หรือ Main Ground Combat System อธิบายง่ายๆเนี่ยมันก็คือการสร้างรถถังหลักรุ่นใหม่ออกมาเช่นเดียวกัน เพื่อเอามาทดแทนนะครับผมรถถังอย่าง Leopard 2 และ Leclerc นะครับซึ่งก็เป็น MBT ที่ทางกองทัพฝรั่งเศสใช้อยู่ แต่ปัญหาเนี่ยนะครับผมก็คือเพราะมันเป็นการร่วมมือกันของ 2 ชาติ จากหลากหลายบริษัท ซึ่ง Rheinmetall เนี่ยก็ร่วมอยู่ในโปรเจกต์นี้ด้วยนะ มันเนี่ยนะครับผมทำให้โปรเจกต์นี้เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่ยาวมากๆ และแน่นอน MGCS เนี่ยก็เป็นรถถังแห่งอนาคตเหมือนกันนะครับผมอยู่ในเจเนอเรชันเดียวกันกับเจ้า KF-51 แต่แผนของมันเนี่ยนะครับผมกว่าที่มันจะถูกสร้างกว่าที่มันจะถูกออกแบบอะไรเสร็จออกมา จนผลิตออกมาคันแรกได้เนี่ยนะครับตามไทม์ไลน์เนี่ยมันก็ปาเข้าไปนะครับผมตั้งปี 2035 แล้ว นับจากตอนนี้เนี่ยก็อีกตั้ง 11 ปีเลยนะกว่าที่เราจะได้เห็นเจ้ารถถังจากโปรเจกต์ MGCS ออกมาประจำการได้จริง Rheinmetall เนี่ยเลยเห็นนะครับผมปัญหาตรงนี้ ช่วงเวลา gap ช่องว่าง 10 กว่าปีนี้เนี่ยแหละที่เขาเนี่ยนะครับผมจะสร้างรถถัง KF-51 หรือเจ้า Panther คันนี้เนี่ยขึ้นมานะครับผมเพื่อเอามาตีตลาดขายกับประเทศใดก็ได้ที่ต้องการซื้อมันนั่นเอง ซึ่งก็มีอยู่แล้วนะครับผมรถถังชั้นนำแบบนี้เนี่ยจากบริษัทที่มีชื่อเสียงอย่าง Rheinmetall เครดิตเขาดีนะครับผมทำรถถังออกมามีคุณภาพ ยังไงก็ต้องมีประเทศในยุโรปเนี่ยต่อคิวกันซื้อแน่นอน จึงเป็นที่มานะครับผมของการสร้างเจ้า KF-51 และด้วยความที่นะครับผมเป็นรถถังที่ผลิตโดยบริษัท Rheinmetall ด้วยตัวเองเลยเนี่ยและรวมไปถึงนะครับผมการนำเจ้ารถถังรุ่นเก่านะครับผมอย่าง Leopard 2 มาเป็นรากฐานในการต่อยอดเนี่ยยิ่งทำให้การพัฒนานะครับผมเจ้า KF-51 นี้เนี่ยนะครับผมออกมาถ้าตามแผนเนี่ยนะก็คือภายในปี 2026 จะถูกออกแบบและสร้างมาสำเร็จและเข้าสู่ขั้นตอนการ mass produce นะครับผมหรือการผลิตจำนวนมากได้นั่นเอง ซึ่งถึงแม้ว่ากองทัพเยอรมนีเนี่ยนะครับผมอาจจะยังไม่ได้เคาะนะว่าจะซื้อนะครับผมหรือนำเจ้า KF-51 Panther นี้เนี่ยเข้ามาประจำการในกองทัพ แต่ก็เรียกได้ว่านะครับผมมีคนรอต่อคิวซื้อมันแล้ว อย่างน้อยเนี่ยนะครับผม confirm แล้วเนี่ยก็ 2 ประเทศหลักๆ เลยนะครับผมนั่นก็คือฮังการีและอิตาลีครับ ทางรัฐบาลฮังการีเนี่ยนะครับผมได้ออกมาประกาศนะว่าทางฮังการีเนี่ยจะลงทุนนะครับผมเงินจำนวน 300 ล้านยูโรนะครับผมในการร่วมพัฒนานะครับผมและร่วมผลิตเจ้า KF-51 ที่เป็นรุ่นเฉพาะนะครับผมของทางกองทัพฮังการีอย่างรุ่น EVO ในส่วนของอิตาลีเนี่ยนะครับผมบริษัท Rheinmetall ได้จับมือกับบริษัท Leonardo นะครับผมในการผลิต KF-51 ในสเปคของทัพบกอิตาลีในการเอานำเข้ามาประจำการ และเรียกได้ว่านะครับผมจะเป็นรากฐานนะครับผมสำหรับโปรเจกต์ใหญ่กว่านะครับผมอย่าง MGCS ที่ทางเยอรมันเนี่ยก็ทำร่วมกับฝรั่งเศสด้วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีข่าวอีกว่าทาง Rheinmetall เนี่ยก็ได้คุยกับทางรัฐบาลยูเครนด้วยนะว่าในอนาคตเนี่ย Rheinmetall เนี่ยจะเข้ามาลงทุนสร้างโรงงานในยูเครน เพื่อผลิตเจ้า KF-51 นี้เนี่ยแหละ และก็น่าจะมีสัญญานะครับผมการขายเจ้ารถถังคันนี้นะครับผมให้กับกองทัพยูเครนด้วยแต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีรายละเอียดอะไรนะทีนี้เนี่ยเรารู้ที่มาของเจ้า KF-51 กันแล้ว ตอนนี้เนี่ยเรามาดูที่ฟีเจอร์ของมันกันดีกว่า ผมจะไม่พูดว่าสเปคนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดเป็นสเปคเนี่ย เราต้องรู้นะครับผมรายละเอียดของมัน แต่มันเนี่ยอยู่ในช่วงกำลังพัฒนาอยู่กำลังออกแบบอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังไม่มีสเปคออกมาพูดถึงนะ มีแค่รายละเอียดหลักๆ แล้วกัน โอเคนะครับผมเรามาเริ่มกันที่โจทย์การสร้างเจ้า KF-51 กันก่อนดีกว่า ด้วยความที่นะครับผมตอนนี้เนี่ย Rheinmetall เนี่ยนะครับผมมีโปรเจกต์ที่ใหญ่มากๆนะครับผมอย่าง MGCS อยู่ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่รัฐบาลนะครับผมของทางเยอรมันและฝรั่งเศสเนี่ยร่วมมือกัน แล้วก็เชื่อว่าน่าจะมีนะครับผมกลุ่มลูกค้าเป็นประเทศในยุโรปอีกมากทำให้นะครับผมการพัฒนาเจ้า KF-51 นี้เนี่ยถึงจะเป็นนะครับผมรถถังเจเนอเรชันใหม่ใช้เทคโนโลยีที่โคตรจะล้ำสมัยเลยเนี่ยแต่ถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยนะครับมันเนี่ยนะครับผมมี base นะครับผมหรือมีรากฐานเนี่ยมาจากรถถังรุ่นเก่านะครับผมอย่าง Leopard 2 A4 ที่เอามาเปลี่ยนนะครับผมชิ้นส่วนสำคัญหลาย ๆ อย่าง แต่ตัวโครงของมันเนี่ยนะครับก็เป็นโครงตัวเดียวกันเนี่ยแหละ นั่นเนี่ยนะครับผมจึงทำให้นะครับเราอาจจะมองได้ว่าจริง ๆ แล้ว KF-51 เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแทนที่เจ้า Leopard 2 แต่ถูกสร้างขึ้นมานะครับผมสำหรับใครก็ตามที่อยากจะอัปเกรดเจ้า Leopard 2 นั่นเองอย่าง MGCS เนี่ยนะครับผมเป็นโปรเจกต์ที่จะสร้างรถถังที่ใช้งานอีกนานหลายสิบปี เป็นรถถังที่ถูกพัฒนาใหม่แกะกล่อง ซึ่งก็จะแตกต่างจากวัตถุประสงค์ของเจ้า KF-51 นะครับ แต่ถึงเราจะพูดว่าเป็นการนะครับผมต่อยอดมาจาก Leopard 2 ก็ตามเนี่ย มันก็ไม่ใช่การอัปเกรดง่ายๆนะครับผมเพราะสร้างออกมาแล้วเนี่ยมันดูเหมือนเป็นรถถังใหม่อีกคันนึงเลย โดยที่โจทย์การพัฒนานะครับผมสร้างเจ้า KF-51 ออกมาเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับผมเพิ่มอำนาจการทำลายล้าง เพิ่มความคล่องตัว เพิ่มการป้องกันจากการโจมตี และเพิ่มนะครับผมขีดความสามารถในการสื่อสาร โดยที่ทุกอย่างที่เพิ่มขึ้นเนี่ยน้ำหนักห้ามเพิ่มตามนะครับผมโอ้โห ก็ดูเป็นการอัปเกรดรอบด้านนะครับผมแต่จุดที่ยากเนี่ยก็คือน้ำหนักห้ามเพิ่มด้วย เรามาดูกันว่า Rheinmetall เนี่ยนะครับผมทำสิ่งเหล่านี้ออกมาได้ยังไง จุดแรกเลยนะครับผมที่เป็นการอัปเกรดที่เห็นได้ชัดที่สุด และแปลกใหม่ที่สุดในตอนนี้เลยเนี่ยก็คือปืนหลักของมันนั่นเอง อย่างที่เราบอกว่าโจทย์แรกคือเพิ่มอำนาจการทำลายล้างถูกไหม โดยปกติเนี่ยนะครับผมปืนหลักของรถถัง Main Battle Tank ของทางฝั่งนาโต้เนี่ยนะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยปืนหลักจะอยู่ที่ขนาด 120มิลลิเมตรในขณะที่นะครับผมปืนหลักของทางฝั่งรัสเซียโซเวียตหรือทางจีนเนี่ยนะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ปืนขนาด 125มิลลิเมตรเพราะฉะนั้นการอัปเกรดอย่างแรกเลยเนี่ยนะครับผมก็คือการเพิ่มขนาดปืนนั่นเอง ปืนใหม่ของเจ้า KF-51 นี้เนี่ยนะครับผมเป็นปืนรุ่น RH130L52 Smooth Bore 130มิลลิเมตรซึ่ง Rheinmetall เนี่ยนะครับผมก็เป็นบริษัทที่เริ่มต้นนะครับผมขึ้นชื่อมาด้วยการผลิตปืนใหญ่ เพราะฉะนั้นหายห่วงเลยนะครับผมปืนใหญ่ของ Rheinmetall เนี่ยซึ่งเขาบอกนะครับผมว่าเจ้าปืน RH 130 L52 กระบอกนี้เนี่ยจะมีประสิทธิภาพนะครับผมมากกว่าปืนขนาด 120มิลลิเมตรทั่วๆไปเนี่ยมากกว่านะครับผมถึง 50% ทั้งในเรื่องของอำนาจการเจาะเกราะอำนาจการทำลายล้างและรวมไปถึงระยะการยิงด้วยนะครับ เพราะอย่าลืมว่าปืนขนาดใหญ่ขึ้นกระสุนก็ต้องใช้ขนาดใหญ่ตาม ซึ่งจากข้อมูลที่เราได้มาตอนนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าปืนใหญ่ของเจ้า KF-51 เนี่ยนะครับผมจะเป็นปืนอัจฉริยะที่สามารถตั้งโปรแกรมนะครับผมหัวรบได้ ซึ่งนั่นเนี่ยอาจแปลว่ามันเนี่ยนะครับผมจะสามารถใช้กระสุน Air Burst หรือกระสุนแตกอากาศได้ด้วยนะทุกคน อันนี้เนี่ยนะครับผมเป็นฟีเจอร์แรกฟีเจอร์ที่เราเห็นได้ชัดที่สุดเลยคือมันเพิ่มขนาดปืน ส่วนฟีเจอร์ที่ 2 ที่ก็ยังอยู่ในหมวดของการเพิ่มอำนาจการทำลายล้างเนี่ยก็คือการเปลี่ยนนะครับผมระบบบรรจุกระสุนจากเดิมเนี่ยนะครับผมรถถังของนาโต้ไม่ว่าจะเป็น M1A2 นะครับผม Abrams เนี่ยหรือ Leopard 2 ก็ตามเนี่ยนะครับผมหรือรวมไปถึง Challenger 2 จะต้องใช้นะครับผมพลบรรจุกระสุน แต่นะครับผมตอนนี้เนี่ย KF-51 เนี่ยนะครับผมก็ถูกรายงานมาว่าจะมีระบบ Auto Loader ติดตั้งไว้ด้วย ซึ่งก็จะเพิ่มนะครับผมอัตราในการยิงได้รวดเร็วกว่าการใช้คนนั่นเองนะครับ อันนี้เนี่ยคือเรื่องนะครับผมอำนาจการทำลายล้างที่สูงขึ้น ต่อมาอันนี้เนี่ยสำคัญนะครับผมนั่นก็คือเรื่องของการเพิ่มการป้องกันการโจมตี อย่างที่เราบอกไปนะครับผมว่าโจทย์ทุกข้อเนี่ยคือต้องอัปเกรดนะครับผมในทุกๆด้านแต่น้ำหนักห้ามเพิ่มขึ้น ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยนะครับผมการอัปเกรดรถถังให้มีการป้องกันที่สูงขึ้นเนี่ยก็ต้องติดเกราะที่หนาขึ้นเพิ่มเกราะอีกชั้นหนึ่งเข้าไป แต่การเพิ่มเกราะเหล่านี้เนี่ยนะครับผมก็เป็นการเพิ่มน้ำหนักให้กับรถถังไปในตัว เพราะฉะนั้นทาง Rheinmetall เนี่ยเลยออกแบบเจ้า KF-51 ให้นะครับผมสามารถป้องกันการโจมตีต่างๆได้ โดยนะครับผมเน้นการป้องกันไปยังระบบของ Active Protection แทนนั่นเองนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับผมการป้องกันของยานเกราะหรือรถถังต่างๆเนี่ยจะมีอยู่ 3 ประเภทด้วยกันนะครับผมหลักๆเลยนะก็คือประเภทการป้องกันแบบ Passive ประเภท Reactive และประเภท Active นั่นเอง 3 อย่างนี้ต่างกันยังไง Passive เนี่ยนะครับผมก็จะพูดถึงเกราะภายในตัวของรถถังเอง คือยิ่งหนายิ่งซับซ้อนยิ่งมีประสิทธิภาพ ก็แปลว่ากันนะครับผมการเจาะของหัวรบของศัตรูได้ หรือเราอาจจะเรียกว่าเป็นเกราะ layer ที่อยู่ในสุด และ 2 Reactive Reactive เนี่ยนะครับผมจะแตกต่างจาก Passive ตรงที่ Passive เนี่ยเน้นหนาถูกไหมเน้นแข็ง แต่ Reactive เนี่ยนะครับผมคือเกราะที่จะสร้างปฏิกิริยาก็ต่อเมื่อศัตรูโจมตีมา ยกตัวอย่างเช่น ERA นะครับผมหรือ Explosive Reactive ก็คือถ้าเกิดศัตรูเนี่ยยิงหัวรบนะครับผมหรือยิงลูก RPG มาเนี่ยโดนเกราะชั้นนี้เนี่ยนะครับมันจะสร้างปฏิกิริยา ซึ่งแบบที่นิยมสุดเลยเนี่ยก็คือปฏิกิริยาระเบิดนะครับทำให้หัวรบหรือกระสุนลูกดังกล่าวที่เข้ามาพุ่งชนกับเกราะ Reactive เนี่ยสร้างการระเบิดนะครับผมทำให้หัวรบชิ้นนั้นเนี่ยถูกทำลายไปอันนี้เนี่ยคือเกราะแบบ Reactive และสุดท้ายเนี่ยนะครับคือการป้องกันแบบ Active Protection System หรือเรียกง่ายๆว่า Active เนี่ยแหละ ปัจจุบันเนี่ยนะครับผมประเทศมหาอำนาจทางทหารหลายๆประเทศเนี่ยพยายามเหลือเกินนะครับผมที่จะพัฒนาเจ้าระบบ APS หรือ Active Protection System พวกนี้ออกมาให้มีประสิทธิภาพมากพอและใช้การได้จริงๆ เพราะนะครับผมมันเป็นระบบที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับผมเพื่อสกัดกั้น การโจมตีก่อนที่กระสุนหรือหัวรบของข้าศึกเนี่ยจะถึงตัวของรถถังเราด้วยซ้ำนะครับ ซึ่ง APS เนี่ยก็จะมีระบบแยกย่อยนะครับผมอย่าง Hard Kill กับ Soft Kill อะไรก็ว่ากันไป แต่ไอ้ระบบนี้เนี่ยนะครับผมมันจะมีความซับซ้อนที่มากกว่าประเภทของ Passive หรือ Reactive เยอะนะครับผมเพราะมันมีเรื่องของ AI มีเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ นานามากมายก็ขึ้นอยู่กับว่าจะเป็นระบบ APS แบบไหนนะครับ แต่ข้อดีของ APS เนี่ยมันคือถ้าระบบนี้มันสามารถใช้งานได้จริงกันการโจมตีได้และเซว่าทุกประเภทเลยเนี่ยนั่นก็แปลว่าความสำคัญของเกราะที่เป็นเกราะ Passive หรือเกราะ Reactive เนี่ยจะลดลงนั่นเอง เพราะอย่าลืมว่าถ้าเกิดลดชั้นของเกราะหรือลดน้ำหนักของเกราะพวกนั้นลงไปได้เนี่ยมันก็แปลว่านะครับผมรถถังจะเบาขึ้นและมีความคล่องตัวที่สูงขึ้นตามด้วย ก็ตามโจทย์ของมันเลยนะครับผมนั่นเนี่ยเลยทำให้ KF-51 นะครับผมจะได้ถูกนะครับผมติดตั้งระบบ APS ที่ล้ำสมัยอย่างระบบที่มีชื่อว่า Strike Shield ซึ่งมันจะถูกเรียกว่าเป็นระบบ ADS นะครับผมหรือ Active Defense System เขาบอกว่านะครับผมมันจะสามารถกันการโจมตีได้ทุกประเภท ตั้งแต่นะครับผม missile จรวดนะครับผมไปจนถึงหัวรบ kinetic ด้วยคืออะไรหัวรบ kinetic ก็คือกระสุนของรถถังด้วยกันเนี่ยแหละครับ ปกติเนี่ยเราจะเห็นนะครับผมระบบ APS เนี่ยป้องกันการโจมตีจากจรวดหรือ missile ต่างๆ ถูกไหม แต่นะครับผมระบบ ADS อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะป้องกันการโจมตีจากกระสุนรถถังได้ด้วยนะครับผมก็ต้องดูกันต่อไปนะมันใช้งานได้จริงหรือเปล่า เพราะอย่างที่เราบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นแค่การขายของของทาง Rheinmetall เขานะครับซึ่งการป้องกันเนี่ยผ่านไปแล้ว สรุปเลยเนี่ย KF-51 เนี่ยจะประกอบไปด้วยการป้องกัน3 layer ด้วยกันนั่นก็คือ Passive Reactive แล้วก็ระบบ APS หรือ ADS ที่ถ้าเกิดกันกระสุนได้ทุกประเภทจริงๆเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นการยกระดับ survivability หรือการเอาตัวรอดในสมรภูมิของเจ้ารถถังคันนี้ได้ไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะครับผมมากกว่า Leopard 2 และนะครับผมตัวอย่างสุดท้ายฟีเจอร์สุดท้ายที่ผมจะมาพูดให้ฟังกันเนี่ยจะเป็นเรื่องของระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่น่าสนใจหลาย ๆ อย่างนะครับผมใน KF-51 คันนี้ อย่างแรกเลยเนี่ยนะครับผมคือระบบ Sensor to Shooter นั่นก็คือนะครับผมระบบรับและส่งข้อมูลนะครับผมกับแพลตฟอร์มอื่น ๆ นะครับผมยกตัวอย่างเช่นรถถังหรือโดรน ซึ่งการแลกเปลี่ยนข้อมูลแบบเรียลไทม์แบบนี้เนี่ยนะครับผมจากทั้งโดรนและรถถัง จะทำให้นะครับผมการต่อกรกับเป้าหมายในสมรภูมิเนี่ยได้รวดเร็วและแม่นยำขึ้น นอกจากนี้เนี่ยนะครับผม KF-51 เนี่ยยังจะถูกนะครับผมติดตั้งระบบของ Mothership หรือการเป็นฐานปล่อยโดรนในตัวด้วย นั่นเนี่ยนะครับผมทำให้มันสะดวกต่อการใช้ระบบ Sensor to Shooter มากเลยถูกไหม เวลาจะเข้าสู่สมรภูมิเนี่ยนะครับผมก็ปล่อยโดรนขึ้นไป เพื่อทำการนะครับผมสังเกตการสมรภูมิลาดตระเวนก่อนว่าเฮ้ยในบริเวณนี้เนี่ยมีข้าศึกอยู่ไหมมีรถถังอยู่ตรงไหนบ้างอะไรบ้าง เมื่อเห็นภาพจากด้านบนแล้วเนี่ยนะครับผมก็จะทำให้สามารถปฏิบัติการได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นหลายเท่าตัวเลย ต่อไปเนี่ยนะครับผมจะเป็นระบบที่ซับซ้อนขึ้นมาอีก นั่นก็คือนะครับผมระบบที่เกี่ยวกับ AI Rheinmetall เนี่ยนะครับผมเขาบอกว่าจะสร้างเจ้า KF-51 แพนเธอร์ คันนี้เนี่ยให้เป็นรถถังที่มีความเป็น Human Machine Teaming ก็คือนะครับผมระบบดิจิตอลต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือนะครับผมและสนับสนุน การใช้งานรถถังคันนี้จากมนุษย์ ด้วยระบบอัตโนมัติต่างๆ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับผมมีระบบอะไรบ้าง แต่ก็น่าจะทันสมัยมากที่สุดในตอนนี้แล้ว ซึ่งนะครับผมนอกจากระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ที่น่าสนใจแล้วเนี่ยอย่างที่เราบอกว่าความคล่องตัวของมันเนี่ยต้องเพิ่มขึ้นด้วยจากน้ำหนักที่ลดลง ถึงแม้ว่าจะมีฟีเจอร์ที่ทันสมัยพวกนี้และปืนที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ยเขาบอกว่า KF-51 เนี่ยนะครับผมจะมีน้ำหนักเนี่ยอยู่เพียง 59 ตันเท่านั้น ซึ่งเมื่อเทียบกับรถถังรุ่นก่อนอย่าง Leopard 2เนี่ยนะครับผม Leopard 2เนี่ยหนักตั้ง 62.5 ตัน ถึงมันจะต่างกันไม่มากเนี่ยนะครับผมแต่ฟีเจอร์ที่เพิ่มมาเนี่ยเรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆเลย ซึ่งเรียกได้ว่านะครับอย่างที่เราได้บอกไปในตอนแรกว่า KF-51 เนี่ยเป็นรถถังที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อไม่ได้เอามาทดแทนนะครับผม Leopard 2 แต่เป็นการอัปเกรดให้ Leopard 2 นั่นก็แปลว่านะครับชิ้นส่วนของมันเนี่ยนะครับผมต้องเอาไปอัปเกรด หรือเอาไปเปลี่ยนให้กับ Leopard 2 ได้นั่นเอง ซึ่งชิ้นส่วนที่สำคัญชิ้นนั้นเลยเนี่ยนะครับผมมันก็คือชิ้นส่วนของ turret หรือป้อมปืนนั่นเอง เพราะฉะนั้นไม่แน่นะครับผมในอนาคตเนี่ยเราอาจจะได้เห็นนะครับชาติต่างๆที่เป็นลูกค้าของ Leopard 2เนี่ยทำการซื้อนะครับผมชิ้นส่วนของป้อมปืน KF-51 เพื่อเอาไปอัปเกรดให้กับ Leopard 2 ของตัวเอง ก็จะเป็นไปตาม goal นะครับผมหรือวัตถุประสงค์ของทาง Rheinmetall ในการพัฒนาเจ้า KF-51 คันนี้ออกมานั่นเองนะครับก็นี่แหละครับผมคือเรื่องราวที่น่าสนใจของเจ้ารถถังแห่งอนาคต KF-51 คันนี้ท่านผู้ชมคิดกันว่าไงบ้างเลยครับผมก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยนะครับผมวันนี้ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือขาดตกบกพร่องตรงไหนเนี่ยผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับผมไปแล้วครับวันนี้ bye bye ครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับทุกคน